มะม่วงน้ำดอกไม้ลูกไม่ค่อยโตนะ มันเพิ่งจะมาขยายช่วงหลังๆนี่เองตอนที่ฉันใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เข้าไป พอพอลูกมันสุกใช่ไหม ไม่อยากจะพูดเลยแกเอ้ยโคตรจะหวาน อันนี้ลูกเพิ่งจะมาขยายทีหลัง ตอนแรกลูกเล็กกว่านี้อีกนะ ลูก อันนี้ เอ้ย เดี๋ยว ดกนะ ดกมากเลยแหละ ฉันบอกเลยว่าหวานแสบคอมากเลย ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์น่ะ ใส่ผลไม้อะ โดยเฉพาะมะม่วง ปกติมะม่วงน้ำดอกไม้มันก็มีความหวานอมเปรี้ยวเนาะ แต่มันหวานโพดไง หน้ารั้วฉันมีองุ่นโครเอเชียอยู่สี่พวง รอลุ้นว่ามันจะเป็นลูกสีเขียวหรือสีดำ หนึ่ง สอง สาม เอ้ย มีห้าพวงนี่ว่า ไม่ใช่สี่ ลูกไม่ใหญ่นะ เพราะว่าฉันไม่ได้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ง แต่งลูกมันอะ ฉันปล่อยธรรมชาติเลย ฉันเอามาห้อยไว้หน้ารั้ว เดี๋ยวไปดูส้มดีกว่า เมื่อเช้าฉันพ่น อ่า ธาตุอาหารเสริมนะคะ ธาตุอาหารเสริมเข้าไป พวก อ่า โบรอน แมกนีเซียม อืม อะไรอีกอะ พวก พวกนั้นแหละ ที่ ที่ไม่มีแคลเซียมอะ เพราะว่าเมื่อเช้าหกโมงครึ่งใช่ไหม ฉันดู ฉันเหมือน เหมือนฟ้าจะครึ้ม พอดูแล้ว เอ้ย แดดกำลังจะออก โอเค พ่นได้ พวกปุ๋ย พวกอะไรเงี้ย ถ้าจะพ่นนะ ปุ๋ยทุกชนิดนะ ไม่ว่าฮอร์โมน ฮอร์โมนอะไรเงี้ย ให้พ่นตอนเช้านะคะ ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้า แล้วก็ดูด้วยฟ้าเปิดไหม ถ้าฟ้าปิดฝนจะตกห้ามพ่น เพราะว่ามันพ่นไปก็ไม่ได้ผลอะไรหรอกนะคะ เพราะว่าปากใบเขาจะไม่เปิด หญ้าก็รกธรรมดา เพราะว่าฉันยัง ฉันยังไม่มีเวลามาตัด ตอนนี้ฉันไปตัดที่สวนทุ่งนาก่อน สวนข้างบ้านอย่าพึ่ง อันนี้ดกมากเลยกิ่งเนี้ย ใกล้ละ ใกล้กิ่งจะฉีกละ ลูกใหญ่นะ แล้วก็ลูกไม่ค่อยลายอะ ลายน้อยมาก เพราะว่าฉันพ่นบิวเรียประจำ วันก่อนฉันก็พ่นบิวเรียผสมน้ำผึ้ง เอ้ย เอ้ย น้ำส้มควันไม้ ทีนี้น้ำส้มควันไม้หมด ฉันไม่ได้สั่งไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเอาบิวเรียผสมกับ อ่า ปิโตรเลียมออยล์ เมื่อเช้าฉันก็ใส่ปิโตรเลียมออยล์ผสมปุ๋ยเข้าไปด้วยเหมือนกันนะ ลูกเขาก็โอเคอยู่เริ่มใหญ่นะ ขั้วเหนียวด้วย เนี่ย ยอดอ่อนเริ่มแตกเพราะว่าใส่สามสิบศูนย์ศูนย์เข้าไป พอสามสิบศูนย์ศูนย์ใช่ไหม มันจะมีแคลเซียมอยู่ด้วย แล้วแคลเซียมนั้นใส่ทางดินน่ะ เขาก็จะไปลงไปที่รากทำให้รากเขาขยาย อ่า รากเขาหากินได้เก่งแข็งแรงขึ้นเนาะ ไม่รู้อะฉันก็ ฟังเรื่องปุ๋ยแทบทุกวันอะ เนี่ย อุ้ยตำลึงต้องเอาออก ลูกสวยเยอะมากเลย แต่รอดูตอนโต ไอ้ที่ลูกลายๆเล็กมันโดนเพลี้ยไฟตั้งแต่เด็กแล้ว โดนเพลี้ยไฟโดนแมงเจาะ ถ้าได้ลูกสวยแบบไม่ลายอย่างเงี้ย ตลอดจน จนเขาสุกเดือนตุลาเนาะ คือ ฉันจะได้ราคาดีมากเลยนะ แต่ตอนเนี้ยฉันทำยังไงให้ ลูกไม่แตก นะคะ ลูกลายนี่มันก็ กินได้ แต่ไอ้ลูกแตกมันกินไม่ได้ ทำไงให้ลูกใหญ่ แล้วก็ลูกแตก ค่อยๆศึกษาไปนี่เป็นปีแรกของฉันนะคะ ในการทำส้ม ฉันยังไม่มีประสบการณ์